สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องการผันเสียงคำนะคะ ที่ผสมสระอึและสระอือนะคะ ที่เป็นอักษรต่ำนะคะ กับคุณครู Arisa Sridee ค่ะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในอักษรกลาง อักษรสูง และวันนี้ก็จบด้วยอักษรต่ำนะคะ เรื่องการผันเสียงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนมาดูนะคะ มาชมวิดีโอนะคะ เรื่องวรรณยุกต์นะคะ ที่จะเป็นการผสมคำกันนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะ ในสามอักษรเลย สูงกลางต่ำนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
มี มีซอลฟาฟาลาเร ซอลฟามีเรโด เสียงสูงเสียงต่ำใส่ลงในคำไพเราะดีคล้ายเสียงดนตรีบรรเลงเกิดมีความหมายแตกต่างกันไปได้มากมายก็ผ่านใจจะเข้าใจ วรรณยุกต์ได้ดี ใช้กับอักษรต่ำทำได้สามเสียงลองฟังนะคะ คาค่าคางางางาชาชาชาซาซาซาทาทาทา นานานา พาพาพา ฟาฟาฟา มามามา ยายายา วาวาวา แล้วก็ฮาฮาฮา เสียงสูงเสียงต่ำใส่ลงในคำไพเราะดีคล้ายเสียงดนตรีบรรเลงเกิดมีความหมายแตกต่างกันไปได้มากมายก็ผ่านใจจะเข้าใจ วรรณยุกต์ได้ดี ใช้กับอักษรกลางทำได้ห้าเสียงลองฟังนะคะ กากาก้ากาจ๋า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า ดาดาด้าดาดา ตาตาต้าตาตา บาบาบ้าบาบา ปาป่าป้าป๊าป๋า และก็อาอาอ้าอาอา เสียงสูงเสียงต่ำ ใส่ลงในคำไพเราะดี คล้ายเสียงดนตรีบรรเลงเกิดมีความหมาย แตกต่างกันไปได้มากมาย ก็ผันเสียงจะเข้าใจ วรรณยุกต์ได้ดี ใช้กับอักษรสูง ผันได้สามเสียง ลองฟังนะคะ ขอ ข่อ ค่อ ฉอ ช่อ ช่อ ถอ ถ่อ ท่อ ผอ ผ่อ พ่อ สอ ส่อ ซ่อ สา ส่า ซ่า หา ห่า ฮ่า ต่ำต่ำสูงสูง ใส่ลงในคำไพเราะดี คล้ายเสียงดนตรีบรรเลงเกิดมีความหมาย แตกต่างกันไปได้มากมาย ก็ผันเสียงให้ขึ้นใจจำให้ดี สี่รูปห้าเสียงนั้นก็มี สามัญเอกโทตรีจัตวา
อ้าว จบกันไปแล้วนะคะนักเรียนนะคะ ก็เรื่องวรรณยุกต์นะคะที่ใช้เอกโทตรีและจัตวา แล้วไม่จบแค่วรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์ก็มีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงตรีนะคะ เสียงโทเสียงจัตวาใช่ไหมคะ ก็มีอยู่กัน5รูป4รูป5เสียงนะคะ ก็ยังจะต้องมีที่เป็นอักษรสูงกลางต่ำอีกด้วยนะคะ ซึ่งมีการผันที่แตกต่างกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนของเรากันดีกว่าเนาะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่3นะคะ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ อ่านออกเขียนได้เล่มที่3นะคะ เปิดไปนะคะในหน้าที่ 11 วันนี้เราจะเรียนกันหน้าที่ 11 และ 12 เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเป็นการบ้านนะคะ แล้วก็เจอกันในวันเปิดเทอมก็ค่อยมาตรวจกันเนาะ มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ การผันคำนะคะที่ประสมสระอึและสระอือนะคะ มีตัวสะกดที่ขึ้นต้นด้วยอักษรต่ำนะคะ ก็จะมีกัน3เสียงนะเสียงสามัญโทแล้วก็ตรีนะคะ มาลองสะกดกันดีกว่าเนาะ นออึงอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่งหนึ่งโทหนึ่งนะคะ พออึงอพึง พึงเอกพึง พึงโทพึ่งนะคะ ซออึงอซึง ซึงเอกซึง ซึงโทซึ้ง ยออือนอยืน ยืนเอกยืน ยืนโทยื่น พออือนอพืน พืนเอกผืน ผืนโทพื้น ชออือนอชืน ชืนเอกชืน ชืนโทชื้นนะคะ อันนี้ซออึงอซึง ซึงเอกซึง ซึงโทซึ้ง อันนี้ซาบซึ้งใจเนาะ ยออือนอยืน ลุกขึ้นมา ยออือนอยืนไม้เอก ยื่นนะคะ เห็นไหม เมื่อเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นเสียงโทเสียงตรีก็จะเป็นความหมายที่แตกต่างกันนะคะ นะคะ อ่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่าน ฝึกผันเสียงนะคะกันเนาะ ต่อไปเขาให้นักเรียนหัดอ่านให้คล่องนะคะ หัดอ่านให้คล่องเนาะ มีภาพให้ดูนะคะ แล้วก็ให้สะกดคำ นออึงอนึง นึงเอกนึ่ง ขออาวอขาว ขาวเอกข่าว ขาวโทข้าว นึ่งข้าว พออึงอพึงไม้เอก พึ่ง พออาพา พึ่งพา ดออีดอดีด ซออึงอซึง ดีดซึง มอไอมาย ไม้เอกไม ไม้โทไม้ ฟออือนอฟืน ไม้ฟืน ฟออือนอฟืน ฟืนเอกฝืน ฟืนโทฝืน ขอไอไข ไขเอกไข่ ไขโทไข้ ฝืนไข้ นออานาไม้เอก หน้า ทออึงอทึงไม้เอก ทึ่ง หน้าทึ่ง ชออือนอชืนไม้เอก ชื่น จอไอใจ ชื่นใจ ถอสระอูถู พออือนอพืน พืนเอกผืน ผืนโทพื้น ถูพื้น ซออาบอซาบ ซออึงอซึง ซึงเอกสึง ซึงโทซึ้ง ซาบซึ้ง ให้นักเรียนไปฝึกอ่าน ฝึกท่องให้ผู้ปกครองฟังนะคะ มาดูกันอีกทีนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง แล้วให้นักเรียนนะคะ อ่านตามคุณครูเนาะ นึ่งข้าว พึ่งพา ดีดซึง ไม้ฟืน ฝืนไข้ น่าทึ่ง ชื่นใจ ถูพื้น ซาบซึ้ง เก่งมากค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 12 นะคะ หน้าที่ 12 ก็จะเป็นแบบฝึกที่จะให้เราทำเป็นการบ้านเนาะ แต่ก่อนที่เราจะทำก็มาเรียนกันก่อนเนาะว่าเขาให้ทำอะไรนะคะ ข้างบนเขาให้อ่านแล้วก็เอามาเขียนลงไปนะคะ พอข้างล่างก็มีคำให้ แล้วก็ให้เติมคำให้ถูกต้องเนาะในอักษรที่หายไปนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เขาให้หัดอ่าน แล้วก็เอามาฝึกคัดลายมือตรงนี้ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ที่เขาเป็นตัวบางๆ ก็ให้เขียนลงไปด้วยเนาะ คำว่าอะไรเอ่ย ทออีทีไม้เอกที่ พออึงอพึงไม้เอกพึ่ง ที่พึ่งนะคะ นออึงอนึงไม้เอกนึ่ง มออะนอมัน นึ่งมัน รออะระ รออือนอเรือไม้เอกรื่น ระรื่น ชออือนอชืนไม้เอกชื่น จอไอใจ ชื่นใจ จอไอใจ ชออือนอชืน ชืนเอกชื่น ชืนโทชื้น ใจชื้น พออือนอพืน พืนเอกผื่น ผื่นโทพื้น ทออีทีไม้เอกที่ พื้นที่ ทออางอทาง ลออือนอเรือไม้เอกรื่น ทางรื่น ยออือนอยืนไม้เอกยื่น มออือมือ ยื่นมืออ่ะมาดูกันดีกว่าเนาะว่าเมื่อเราฝึกอ่านแล้ว ให้เรานำกลับมาเขียนนะคะ ให้ตรงบรรทัดนี้นะคะนะให้ตรงกับบรรทัดที่ให้ไว้นะคะ มีคำว่าอะไรเอ่ยนะคะ ที่พึ่ง นึ่งมัน ระรื่น ชื่นใจ ใจชื้น พื้นที่ ทางรื่น ยื่นมือมาดูหน้าทึ่งมีคนกำลังเล่นอุปกรณ์นี้อยู่นะคะ หน้าทึ่งเนาะ พึ่งพา นี่ ช่วยเหลือพึ่งพาผู้อื่นเนาะ พึ่งพา นะคะไปดูกันข้อข้างล่างนะคะ เขาให้ในหน้าที่ 12 เขาให้นักเรียนดูคำที่กำหนดให้ข้างบนนี้เนาะ และไปเติมอักษรให้ถูกต้องในช่องว่างนะคะ เติมอักษรให้ครบที่หายไปเนาะ คำว่าอะไรบ้าง ดออีดอดีดซออึงอซึง ดีดซึง ชออือนอชืนไม้เอกชื่น จอไอใจ ชื่นใจนะคะซออาบอซาบซออึงอซึงซีซึงซึงโทซึงซาบซึ้ง นออึงอหนึ่งไม้เอกนึ่งขออาวอขาวขอไอขาวขอโทข้าว นึ่งข้าว ฟออือนอฟืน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 โทฝืน ขอไอไขไขเอกไข่ไข่โทไข่ฝืนไข่ มอไอไม้ไม้เอกไม้ไม้โทไม้ฟออือนอฟืน ไม้ฟืนอ่ะมีคำว่าอะไรบ้าง ทบทวนนะคะ ดีดซึง ชื่นใจ ซาบซึ้ง นึ่งข้าว ฝืนไข้ ไม้ฟืน ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็เติมคำให้ถูกต้องคำที่หายไปที่ขีดขีดข้างล่างนี้ให้เอาอักษรเข้ามาเติมให้เป็นคำให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ได้เรียนกันไปในวันนี้ และทำแบบฝึกหัดอ่านออกเขียนได้นะคะ เล่มที่ 3 เนี่ยในหน้าที่ 12 นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็รอส่งตอนเปิดเทอมเนาะอย่าลืมนะคะ ข้างบนให้หัดอ่านแล้วก็คัดลายมือนะคะ ข้อข้างล่างก็ให้เติมคำนะคะ ที่หายไปเนาะก็มีคำไว้ข้างบนแล้วนะคะ ให้นักเรียนสะกดคำนะคะวันนี้ก็จบการเรียนการสอนในวันนี้เรื่องการผันนะคะ อักษร นะคะ การผันอักษรที่เป็นสระอึและสระอือนะคะ ทั้งอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกท่อง ฝึกเขียนนะคะ จะได้เขียนเก่งเนาะ จะได้เก่งๆนะคะ วันนี้จบการสอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ